สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้มาพบกันดึกนิดนึงเนาะ พอดีว่ารถแอของแอดเสียนะคะ ก็มีปัญหานิดหน่อย พอดีเพิ่งมาถึงบ้านนะคะ ก็เลยรีบมาทำคลิปให้ เอฟ ซี ที่น่ารักกันเลยเนาะ ในคลิปนี้ค่ะ ก็มีมากกว่า สิบ สำนักด้วยกัน จัดเต็มเลยนะคะ ไม่ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางเลขดับของดับตรงๆของแอดบอลนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของหมื่นบุพเพสันนิวาสนะคะ พี่ควายคนโก้ มาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ แมงปอ Yai Tum แล้วก็ของแอดวินะคะ แล้วก็มีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูดับของผีเสื้อเทวดาให้โชคนะคะ ชุดดับพิฆาต อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มา ดับล่างอันนี้ก็ไม่ผ่านนะคะ สลากออกตรงๆเลยคือ หนึ่งศูนย์ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะนะคะ แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้วเนาะ เมื่อเช้าก็โพสต์ไปในช่องชุมชนอยู่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เอามาไว้ให้ในคลิปด้วยเผื่อใครยังไม่เห็นเนาะ ลองแคปเก็บเป็นแนวทางลดต้นทุนได้นะคะ แอดก็ขอบคุณดับของผีเสื้อเทวดาให้โชคด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ดับตรงๆของแอดบอลกันเลยนะคะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มาอันนี้ก็ถือว่าผ่านเนาะ ไม่ว่าจะเป็นดับบนหรือดับล่าง ส่วนแนวทางงวดนี้นะคะ เจาะเลขดับบนของแอดบอลก็จะให้ สองหนึ่ง สามสี่ สี่เจ็ด ห้าศูนย์ หกสาม เจ็ดหก แปดเก้า เก้าสอง เจาะเลขดับล่างนะคะ จะให้ สองเก้า สามแปด สี่เจ็ด ห้าหก หกห้า เจ็ดสี่ แปดสาม แล้วก็ เก้าสอง แนวทางเลขเด่นของเขาค่ะ งวดนี้ให้เลขแปด เลขเก้า เลขสาม แล้วก็เลขเจ็ดนะคะ เอฟ ซี ถามกันมาเยอะเลยสำหรับแอดบอล แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของคนคอนหวันกันเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มา ก็เข้าไปสำหรับเลขล่างนะคะ ตัวกันคือ หนึ่งศูนย์ แนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อเลย เด่นบนล่างของเขาค่ะให้เลขเก้ากับเลขศูนย์ เจาะเลขสามตัวจะมีห้าศูนย์หนึ่ง เจ็ดสองเก้า ห้าศูนย์สาม สองสองเก้า สองตัวก็จะมีศูนย์สอง สองเก้า ศูนย์สี่ สามเก้า ศูนย์แปด ห้าเก้า ศูนย์เก้า แล้วก็หกเก้านะคะ ช่วงนี้ของคนคอนหวันก็เข้าดีเดินดีอยู่เหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ผลงานของแอดวิกันเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มา ก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ผ่านเพียงแค่ดับบนเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อเลย เด่นบนของเขาให้เลขศูนย์ เลขรองให้เลขสองกับเลขห้า ชุดคู่โต๊ดบนจะมีสองศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าสอง หกสอง เด่นล่างของเขาค่ะให้เลขแปด เลขรองให้เลขห้ากับเลขสาม เจาะเลขล่างนะคะจะให้แปดห้า ห้าสาม แปดสาม เก้าหก ส่วนดับบนทุกหลักของเขาให้เลขเก้า ใครชื่นชอบของแอดวิอยู่ก็แคปเก็บเป็นข้อมูลไว้ได้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยเนาะ เรามาต่อกันที่ผลงานของอาจารย์หนุ่มสารคามกันเลยค่ะ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มา อันนี้ก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุด ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขานะคะ ข้อมูลเลขบน เลขเด่นให้เลขสี่ เลขรองให้เลขเก้า เจาะเลขชุดสามตัวจะมีศูนย์เก้าสี่ สี่เก้าสาม สี่เก้าห้า สองตัวจะมีเก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เด่นล่างของเขาให้เลขแปด เจาะเลขสองตัวจะมีแปดสาม แปดสี่ แล้วก็แปดห้านะคะ แอดก็ขอบคุณของอาจารย์หนุ่มสารคามด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ผลงานของพี่ควายคนโก้กันเลยค่ะนะคะ ก็อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มา อันนี้ก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะ แนวทางมีเข้ามีหลุด ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลขสอง เจาะเลขสามตัวจะให้แปดสองเจ็ด สองตัวจะมีสองเจ็ด สองแปด เจ็ดแปด ตัวเน้นคือสองเก้านะคะ ของเขาก็ไม่เยอะเลยเนาะสำหรับพี่ควายคนโก้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นของ Yai Tum นะคะ รัฐบาลกลางเดือน แนวทางงวดนี้เรามาดูข้อมูลวิ่งเหนือกันก่อน เลขเด่นของเขาให้เลขเก้ากับเลขแปด เจาะเลขสามตัวจะให้สามเก้าแปด สามเจ็ดแปด สามเก้าห้า ห้าเก้าแปด สองตัวจะมีเก้าแปด เจ็ดแปด เก้าห้า ห้าแปด ส่วนชุดปูเสือนะคะก็เลขเด่นให้เลขหกกับเลขสาม เจาะเลขสองตัวจะมีหกสาม สองเจ็ด หกหนึ่ง แล้วก็สามแปด ตัวเน้นก็จะขีดเส้นใต้อยู่นะคะ แอดก็ขอบคุณของ Yai Tum ด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ของมิสเตอร์บอลกันเลยนะคะ แนวทางงวดนี้ชุดสามตัวของเขาจะให้ ศูนย์เจ็ดเก้า เก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดสอง เก้าเจ็ดห้า ห้าเจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ดหนึ่ง สองตัวก็จะมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า แล้วก็เจ็ดเก้า ตัวเน้นก็จะมีดอกจันกากบาทอยู่นะคะ แอร์ก็ขอบคุณของมิสเตอร์บอลด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ของอาจารย์สมยศกันเลยนะคะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มา ก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ชุดสามตัวของเขาค่ะจะให้ สองสี่เก้า แปดสี่เจ็ด สองแปดเจ็ด สองตัวจะมี ห้าศูนย์ สี่ศูนย์ แล้วก็ เก้าหก นะคะ แอดก็ขอบคุณของอาจารย์สมยศด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของมาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์กันเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มานะคะ ก็เข้าไปเพียงแค่เลขเด่นนะคะ คือเลขแปด ตัวเจาะก็เกือบแตกไปสำหรับข้อมูลชุดสามตัว แนวทางงวดนี้เด่นบนล่างของเขาค่ะ ให้เลขเก้ากับเลขศูนย์ ชอบชอบส่วนตัวนะคะ จะมี ห้าเก้าหนึ่ง ห้าหกเก้า สามศูนย์เก้า แล้วก็ ศูนย์สามเจ็ด อันนี้ก็ลองแคปเก็บไว้ได้นะคะ ตัวเลขไม่เยอะเลย แอดก็ขอบคุณของมาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของมังกรทองกันเลยค่ะ ของอาจารย์ยุทธนาพารวย แนวทางงวดนี้นะคะ ชุดสามตัวจะให้ เจ็ดแปดห้า สองตัวจะมี แปดเจ็ด แล้วก็ ห้าเจ็ด นะคะ ส่วนชุดตารางแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้ว สามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเรา แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของหมื่นบุพเพสันนิวาสกันเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มา ก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะ แนวทางมีเข้ามีหลุด ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะนะคะ ตัวเน้นของเขาจะให้ เก้าเจ็ด ตัวฟาดคือ เก้าห้า แล้วก็เน้นรองคือ สามห้า ฟาดรองคือ สามแปด ส่วนตัวฟันคือ ห้าหนึ่ง นะคะ แล้วก็ตัวกันคือ ห้าแปด ส่วนชุด สาม ตัวที่เขาจับไว้ให้จะมี ศูนย์เก้าเจ็ด แล้วก็ ศูนย์แปดห้า ใครชื่นชอบของหมื่นบุพเพสันนิวาสอยู่ก็มาแคปเก็บไว้ได้ ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ผลงานของแมงปอกันเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มา ก็เข้าไปสำหรับข้อมูล สอง ตัวนะคะ คือ หนึ่งแปด เลขบน ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลได้เนาะ ตัวเน้นก็จะมีดอกจันกากบาทอยู่ข้างหน้านะคะ ลองนำไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้ อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลง แอดก็ขอบคุณของแมงปอด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของเทพบรรลือสูตรขั้นเทพนะคะ เลขเด่นบนล่างของเขาแนวทางงวดนี้ ให้ตัวเดียวเลยคือเลขเจ็ด เขาจับมาให้ก็จะมี สองเจ็ด ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด สามเจ็ด แล้วก็ เก้าเจ็ด ส่วนต่อมาจะเป็นเด่นบนนะคะ ที่เขาจับมาให้ แนวทางงวดที่แล้วก็เข้าไปในชุด สาม ตัวนะคะ ตัวกลับเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลไว้ได้นะคะ ตัวเลขอาจจะเยอะนิดนึง ลองนำไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้เนาะ แอดก็ขอบคุณของเทพบรรลือสูตรขั้นเทพด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้แน่นเต็มเปี่ยมไปเลยเนาะก็พรุ่งนี้แล้วนะคะ วันที่สลากกินแบ่งไทยของเราจะออกผล แอดก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ที่น่ารักของแอดทุกๆท่านนะคะ ถูกหวยรางวัลใหญ่รางวัลโตกันทั่วหน้าเลย คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ